ตอนนี้ประมาณ220,000ครับ
220,000
ครับ
โหใช้มามีปัญหาอะไรบ้าง
ยังไม่มีครับตอนนี้
วันนี้เราก็อยู่กันในงาน Isuzu Siamcity นะครับเป็นงาน meeting ของชบาแล้วก็วัยรุ่นเมืองนนท์ครับเดี๋ยวเราไปเจอรถที่ใส่ล้อ Giant คันหนึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาเลยดีกว่าครับป้าแนะนำตัวหน่อยครับ
บอยครับ
พี่บอย
ครับผม
คันไหนรถพี่
คันนี้ครับ
แหม พอมีทรง เรียกว่าพอมีทรง
ครับ
ทำอะไรบ้างครับสำหรับคันนี้
น่าเดิมๆครับผม
เดิมๆเหรอแล้วฝากระโปรงอ่ะ
ฝากระโปรงก็ ใส่นิดหน่อยครับ
เป็นงานของอะไรครับ
ของ PG Racing ครับ
GP Racing
ครับ
จัดทรงอะไรยังไงบ้างครับคันนี้
อันนี้น่าจะเป็นทรงแบบเดิมๆนะไม่เท่าไหร่ครับแบบรถบรรทุกรถคอกทั่วไปครับ
ข้างหน้าไม่เอาลงเหรอ
ข้างหน้าลง2 นิ้วครับ
ข้างหน้าลง2 นิ้วข้างหลังอ่ะ
กึ่งสายย่อครับ
โอ้โห สายย่อ
เป็นกึ่งสายย่อครับไม่ได้ย่อจริง
ปกตินี่ขนอะไรบ้างอ่ะพี่
ปกติก็เป็นของสดเป็นไก่ครับไก่แล้วก็ ผลไม้ทั่วไปครับ
ล้อ Giant XL1 ใช้มานานยังครับ
ใช้ตั้งแต่รถประมาณหมื่นยังไม่ถึงหมื่นโลครับ
ไม่ถึงหมื่นโล
ครับ
ตอนนี้กี่โลแล้วพี่
ตอนนี้ประมาณ220,000ครับ
220,000
ครับ
โหใช้มามีปัญหาอะไรบ้าง
ยังไม่มีครับตอนนี้
ยังไม่เจอเลยนะ
ครับ
วิ่งไกลมากไกลสุดจากไหนไปไหน
ไกลสุดก็ ประมาณ1,000 โลครับ
ประมาณ1,000 โล
ครับ
แล้วจอดพักบ่อยไหมครับ
ประมาณ2 ครั้งครับ
ประมาณ2 ครั้งก็ถือว่าไม่บ่อยนะ
ครับ
ในส่วนของช่วงล่างคันนี้ทำอะไรบ้างครับ เป็นเพลาลอย
ครับพอลอย
โหเป็นแหนบ กี่แผ่นเนี่ยพี่
แหนบ16 มิลประมาณ5 แผ่นนะครับ
5-6 แผ่นประมาณนี้โอ้โห
ครับ
มีโช้คไขว้ไหมคันนี้
ครับ
อันนี้ช่วงล่างทำจากที่ไหนครับ
อันนี้ทำโปรของโปรครับ
อ๋อเป็นของโปร แล้วรั้วพี่โหแต่อันนี้ใช้งานมานานจริงนะ
อันนี้ซื้อ <laughs> อันนี้ของ มือสองครับ
อ๋อของมือสอง
แต่ก็ใช้มานานแล้วครับ
สุดยอดมีกลุ่มไหมมีกลุ่มเฉพาะไหม
ครับเป็น
ชื่อกลุ่มอะไรฝากหน่อย
หจก.สุขเพิ่มพูนทรัพย์ครับ
ปกติสังกัดนี้เขาอยู่ที่ไหนกันนะ
อยู่แถวตลาดไทยครับ
อ๋ออยู่ตลาดไทย
ครับ
นี่เป็นไงจากผู้ใช้งานจริงนะครับ ล้อ Giant นะครับรับประกันโครงสร้าง10 ปีครับสี2 ปี สามารถติดตาม Facebook พี่ได้ที่ไหนครับ
มันไม่ดังเท่าไหร่พี่
อ๋อไม่ดังเท่าไหร่
ครับ
ฝากกลุ่มหน่อยฝากกลุ่มอีกรอบหนึ่ง
หจก.สุขเพิ่มพูนทรัพย์ครับ
<laughs> ขอบคุณพี่บอยมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ